สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลับลี้ลับ Channel คลับของคนชอบเรื่องหลอนกันค่ะ วันนี้ดิฉันก็ได้นำเรื่องเล่า เข้าโครงเรื่องมาจากสมาชิกในเว็บไซต์พันทิป ที่ใช้ชื่อว่าสมาชิกหมายเลข 8463977 มาทำคลิปให้ผู้ฟังทางบ้านฟังกันค่ะ ต้องขออนุญาตและขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก่อนจะเริ่มฟังกัน รบกวนกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปหลอน EP ใหม่ๆ ค่ะ ขอบคุณค่ะ พร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ ฝันของเพื่อนในวันนั้น บ้านของอายตั้งอยู่ในซอยเล็กๆ ที่ต้องขับรถเข้าไปลึกพอสมควร ถนนดินแดงๆ และรั้วลวดหนามเก่าๆ ล้อมรอบไว้ ราวกับต้องการกันอะไรบางอย่างออกมากกว่ากันคนเข้า ทุกครั้งที่เรามาเยี่ยมอาย เรามักจะนอนค้างด้วย เพราะตั้งแต่เด็กจนโต เราสองคนสนิทกันเหมือนพี่น้อง แม่ของอายเองก็รักเราเหมือนลูกอีกคน แต่บ้านนั้นก็มีบรรยากาศแปลกๆ ที่อธิบายไม่ถูก กลางวันยังพอมีเสียงไก่ เสียงลม เสียงคนผ่าน แต่พอกลางคืน ความเงียบจะหนักจนเหมือนกดทับหน้าอก คืนนั้นก็เหมือนคืนอื่นๆ ในช่วงปิดเทอม เราอยู่บ้านอายมาหลายวันแล้ว เล่นกันจนเหนื่อย โทรศัพท์แบตหมด เลยวางไว้บนโต๊ะไม้ตรงหัวเตียง อายดูเงียบไปทั้งวัน เหมือนมีเรื่องไม่สบายใจ หลังอาหารเย็นเราเห็นอายเถียงกับแม่เรื่องเล็กน้อย เหมือนเรื่องของเพื่อน เรื่องออกไปเที่ยว แต่สุดท้ายก็เงียบไปทั้งคู่ ตอนนั้นเรายังคิดว่าเดี๋ยวอายคงหายงอนเอง พอถึงตอนดึก ห้องนั้นมีแค่เราและอายเท่านั้น เสียงจิ้งหรีดดังอยู่ข้างนอก ลมพัดม่านบางๆ ให้กระเพื่อมเบาๆ ไฟในห้องถูกปิด เหลือแค่แสงจากหลอดนีออนนอกบ้านลอดเข้ามาเป็นเส้นตรงบนพื้นไม้ อายเป็นฝ่ายหลับก่อน ทั้งที่ปกติจะเป็นคนชอบคุย ชอบดูโทรศัพท์ก่อนนอนเสมอ เราเองยังไม่ง่วง ก็เลยนอนพลิกไปพลิกมาดูเพดาน เวลาผ่านไปไม่นาน เสียงหายใจของอายเปลี่ยนจากจังหวะปกติเป็นหอบๆ แล้วอยู่ๆ เธอก็ละเมอ เสียงนั้นเบาแต่ชัด เขาไปหรือยัง เขาตื่นหรือยัง น้ำเสียงนั้นเหมือนคนกำลังถามใครบางคนในความมืด ฟังแล้วขนลุกวาบ เรานึกว่าเธออาจกำลังฝัน แต่พอได้ยินซ้ำๆ ครั้งที่สองสาม เสียงนั้นกลายเป็นคำพูดไม่เป็นภาษา คล้ายเสียงครางปนกระซิบ เราขยับตัวจะหันไปมอง แต่ยังไม่ทันได้ลุก อยู่ๆก็รู้สึกว่ามีมือมาจับแขนเราแรงมาก เหมือนคนดึงไว้จากด้านข้าง หัวใจเราหยุดเต้นไปชั่วขณะ รีบคว้าไฟฉายจากมือถือมาส่อง เห็นอายนอนอยู่ในท่าเดิม แขนข้างหนึ่งเหยียดออกมาเหมือนคนกำลังอ้าแขน แต่ปลายนิ้วเธอกลับกำแน่นเหมือนเพิ่งจับอะไรไว้แน่น ๆ เราพยายามบอกตัวเองว่าอาจเป็นอาการดิ้นตอนหลับ จึงไม่พูดอะไรต่อ แล้วก็หลับไปทั้งอย่างนั้น เช้าวันต่อมาอายดูอิดโรยเหมือนไม่ได้นอนเลยทั้งคืน เธอบอกว่าเมื่อคืนฝันประหลาดมาก ในฝันนั้นเธอบอกว่าเห็นเราอยู่ด้วยกันที่ลานหลังบ้าน แต่จู่ๆเราก็หายไป อายวิ่งไปถามคนอื่น ทุกคนส่ายหน้าไม่รู้ว่าพวกเราไปไหน จนสุดท้ายอายเห็นเรากับเพื่อนอีกคน ยืนอยู่ตรงบ้านไม้หลังเล็กในสวน เรายิ้มให้แล้วบอกให้เธอเข้าไปข้างใน ไปสิอาย เขารออยู่แล้ว อายเล่าว่าตอนนั้นรู้สึกเหมือนมีแรงบางอย่างบังคับให้เดินเข้าไป ทั้งที่ในใจกลัวจนขาแข็ง เธอผลักประตูเข้าไปข้างใน เห็นห้องมืดๆ มีตู้ไม้เก่าอยู่ตรงมุม พอเข้าไปได้ไม่นาน เหมือนมีเสียงฝีเท้าคนเดินวนรอบบ้าน เธอจึงรีบแอบในตู้ แล้วเสียงนั้นก็ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ จนกระทั่งเปิดประตู แล้วเธอก็สะดุ้งตื่น เธอหัวเราะกลบเกลื่อนตอนเล่าให้ฟัง แต่ในตาเธอมีแววกลัวจางๆอยู่ เราก็เลยปลอบไปว่าคงแค่ฝันร้ายเพราะเครียดเรื่องแม่ แต่คืนนั้นกลับไม่จบแค่ฝันเดียว คืนต่อมาอายฝันอีก คราวนี้เธอตื่นเช้ามาด้วยสีหน้าซีดเผือด เราถามว่าเป็นอะไร เธอตอบเสียงสั่น เมื่อคืนฝันว่าฆ่าคน เธอเล่าว่าในฝันมีเพื่อนชื่อนาวมาบ้าน แล้วจู่ๆนาวก็คลั่ง กราดยิงเพื่อนในกลุ่มตายหมด อายวิ่งหนีเข้าไปหลบในห้องน้ำ เสียงปืนดังจนหูอื้อ แล้วจู่ๆนาวก็พังประตูเข้ามา อายพยายามแย่งปืน สุดท้ายเธอยิงสวนกลับเข้าไปตรงหน้าอกนาว เลือดกระเด็นเปรอะผนังห้องน้ำ แล้วอายก็ไม่รู้ทำไม พอออกมาข้างนอก กลับยกปืนขึ้นยิงใส่คนอีกสองคนที่ยืนอยู่โดยไม่รู้ตัว เธอพูดด้วยเสียงเบา ตอนนั้นเหมือนฉันอยากฆ่าทุกคน มันแปลกมาก เหมือนมีใครสั่งให้ทำ เราฟังแล้วขนลุก แต่ก็ยังไม่อยากให้เธอคิดมาก ฝันก็แค่ฝัน อย่าจำเลย เราว่าแบบนั้น แต่ในใจกลับไม่สบายใจอย่างบอกไม่ถูก คืนถัดมาเราตัดสินใจนอนเตียงเดียวกันอีกครั้ง อายจับแขนเราไว้แน่นตั้งแต่ยังไม่หลับ เหมือนกลัวว่าจะฝันอีก แต่พอเราหลับไปได้สักพัก เสียงกระซิบก็มาอีกครั้ง เขาตื่นหรือยัง คราวนี้เสียงนั้นดังจากปลายเตียง ไม่ใช่จากตัวอาย เรารีบลืมตา เห็นอายนิ่ง แต่เงาร่างของใครบางคนยืนอยู่ข้างหัวเตียง มันตัวเล็กเหมือนเด็กผู้ชาย สายตามันจ้องมาทางเรา ก่อนจะค่อยๆยกมือขึ้น ชี้ไปที่อาย แล้วหายวับไปตรงหน้าต่าง เราแทบร้องออกมาแต่กลับไม่มีเสียง รีบสะกิดอายให้ตื่น เธอลืมตาช้าๆ แล้วพูดออกมาคำเดียว เขามาหาแล้วหรอ ตอนเช้าเราเล่าให้แม่อายฟัง ท่านทำหน้าเคร่งขรึม บอกว่าอย่าพูดถึงเด็กคนนั้นอีกเลย แล้วเปลี่ยนเรื่องทันที ตอนนั้นเองเรานึกขึ้นได้ว่า เมื่อหลายปีก่อน ตอนยังเด็ก เราเคยเห็นเด็กผู้ชายผิวเข้ม ยืนยิ้มให้ตรงรั้วบ้านอาย เขายิ้มแบบไม่กระพริบตา แล้วหายไปต่อหน้า คืนนั้นเราไม่กล้านอนในห้องนั้นอีก ขอไปนอนกับแม่อายแทน แต่ประมาณตี 2ได้ยินเสียงเคาะประตูห้องเบาๆ ก๊อกก๊อก พอเปิดออกก็ไม่เห็นใคร แต่ได้ยินเสียงเด็กหัวเราะแผ่วๆ ลอยมาจากทางหลังบ้าน เสียงนั้นเบาแต่ชัด เขาตื่นแล้ว แม่ของอายรีบปิดประตู แล้วจุดธูปไหว้ตรงหน้าหิ้งเล็กๆ ที่ตั้งอยู่บนตู้ไม้ เหนือหิ้งบันมีรูปเด็กผู้ชายในกรอบไม้เก่า ดูเหมือนรูปถ่ายขาวดำอายุหลายสิบปี แม่อายพึมพำเบาๆว่า อย่ามายุ่งกับลูกฉันเลยนะ หนูจะได้ไปเกิดเสียที อายตื่นขึ้นมาพอดี น้ำตาเธอไหลพรากโดยไม่รู้ตัว บอกว่า หนูฝันว่าอยู่ในตู้ไม้ แล้วมีคนเปิดประตูมา เขาถามว่าตื่นหรือยัง พอหนูตอบ เขาก็ยื่นมือมาให้จับ หลังจากวันนั้นอายเริ่มซึม ไม่พูดไม่หัวเราะเหมือนเดิม เธอชอบนั่งมองไปที่มุมห้อง บางครั้งเราจะเห็นเธอพยักหน้า เหมือนตอบใครบางคนที่มองไม่เห็น คืนหนึ่ง เธอพูดขึ้นมาทั้งที่ไม่มีใครถาม เขาบอกว่าอีกไม่นานเขาจะพาไปอยู่ด้วยกัน เราตกใจมาก รีบบอกแม่ของเธอ แม่พาอายไปทำบุญที่วัดใกล้บ้าน หลวงพ่อดูหน้าแล้วพูดว่า วิญญาณเด็กในบ้านยังไม่ไปไหน เขาผูกพันกับของที่เจ้าของเก่าเลี้ยงไว้ กุมารที่แม่เคยบูชา เขาไม่รู้ว่าตัวเองตายไปแล้ว หลังจากทำพิธี อายเหมือนดีขึ้น แต่พอถึงคืนสุดท้ายก่อนเราจะกลับบ้าน เราฝันว่าอายมายืนอยู่ปลายเตียง เธอพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชา เขายังไม่ไป เขาอยู่กับฉันแล้ว เช้าขึ้นมา ลมแรงจากไหนไม่รู้ พัดให้กรอบรูปเด็กผู้ชายบนหิ้งล้มลงแตกเป็นเสียงเสียง เหมือนมีเสียงหัวเราะเบาๆลอยมาตามลม เขาตื่นแล้ว หลังจากนั้นทุกครั้งที่เราผ่านบ้านอาย เสียงเด็กหัวเราะนั้นยังดังอยู่ในหัวเสมอ และในบางคืนที่เงียบมาก เราจะได้ยินเสียงกระซิบข้างหู เขาไปหรือยัง